สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการตะเบะของรถถังมาฝากทุกคนกันนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าการตะเบะของรถถังเนี่ยมันคืออะไรรถถังเนี่ยสามารถตะเบะได้ด้วยเหรอดูจากคลิปนี้นะครับผมมันเป็นรถถังรุ่น Leopard 2 ที่ทำการซ้อมรบนะครับผมยิงเป้าหมายอยู่ซึ่งเมื่อรถถังคันนี้เนี่ยได้ทำการยิงเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็ทำการนะครับผมยกปากกระบอกปืนใหญ่ขึ้นซึ่งเราก็อาจจะเห็นนะครับผมคลิปของรถถังหลายๆรุ่นเนี่ยทำแบบนี้เช่นเดียวกันคำถามก็คือไอการยกปากกระบอกปืนขึ้นเนี่ยนะครับผมมันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรกันมันคือการนะครับผมทำความเคารพกับฝั่งศัตรูหรือว่าเป้าหมายที่ถูกเราโจมตีไปหรือเปล่ายังไงเนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคอมเมนต์ก่อนได้เลยนะครับผมว่าเขาทำอย่างนั้นกันเพื่ออะไรนะครับผมพอสแล้วก็พิมพ์คำตอบกันได้เลยในระหว่างที่พิมพ์คำตอบกันเนี่ยนะครับผมเราขอโปรโมทกลุ่ม Facebook ของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกันตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีกลุ่ม Facebook แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มไปร่วมพูดคุยนะครับผมหรือจะตั้งคำถามโพสต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสงครามหรือเรื่องราวใดๆก็ได้นะครับผมสามารถไปพิมพ์ถามกันได้ในนั้นเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนเนี่ยพิมพ์คำตอบกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเฉลยให้ฟังนะครับผมว่าไอการยกปากกระบอกปืนใหญ่หรือที่เขามักจะเรียกกันว่าเป็น tank salute เนี่ยนะครับผมการตะเบะของรถถังเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่จากการที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีหลายไซต์หลายซอสหลายคนนะครับผมได้ให้คำตอบที่แตกต่างกันบางคนเนี่ยนะครับผมก็บอกว่ามันเป็นการเคารพนะครับผมรถถังฝั่งของศัตรูจริงๆที่เราได้ทำลายลงไปหรือบางคนก็บอกว่ามันเป็นการนะครับผมที่เฉียงองศาปากกระบอกปืนขึ้นเพื่อให้พวกแก๊สนะครับผมหรือว่าไอความร้อนต่างๆเนี่ยมันสามารถระบายได้รวดเร็วกว่าซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามันไม่ใช่ประโยชน์จริงๆของมันประโยชน์จริงๆของการเฉียงปากกระบอกปืนขึ้นเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเลยคำเดียวสั้นๆเลยนะครับผมมันคือความง่ายของการโหลดกระสุนนั่นเองถ้าเกิดเราเอ็กซเรย์ดูภายในนะครับผมตัวรถถังเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับจะแยกชิ้นส่วนที่เราเห็นได้ชัดนะครับผมใหญ่ๆเนี่ยก็คือตัวของรถถังหรือที่เขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่า hull ด้านบนเนี่ยนะครับผมจะเป็นส่วนของ turret นั่นก็คือป้อมปืนนะครับผมที่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นั่นเองส่วนของตัวปืนใหญ่นะครับผมหรือ cannon เนี่ยมันจะถูกฝังไว้นะครับผมตรงกลางของตัวป้อมปืนซึ่ง movement เดียวของลำกล้องปืนใหญ่เนี่ยนะครับผมมันก็คือการเฉียงขึ้นหรือเฉียงลงถูกไหมทีนี้เนี่ยเรามาโฟกัสกันดูที่ตัวของปืนใหญ่หรือ cannon นะครับปืนใหญ่เนี่ยมันจะมี2ด้านถูกไหมครับผมด้านที่เป็นปลายกับด้านที่เป็นรังเพลิงบรรจุกระสุนหรือที่เขาจะเรียกกันว่า breech รถถังส่วนมากโดยเฉพาะของฝั่งตะวันตกเนี่ยการบรรจุกระสุนปืนของรถถังเนี่ยนะครับผมมันจะถูกบรรจุด้านหลังหรือด้านที่เป็นรังเพลิงโดยพลบรรจุกระสุนหรือว่า loader ซึ่ง loader เนี่ยนะครับผมหน้าที่อย่างเดียวของเขาเลยเนี่ยก็คือการเอากระสุนเนี่ยนะครับผมที่เก็บอยู่ใน ช่องเก็บกระสุนของรถถังหยิบขึ้นมาแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในรังเพลิง ซึ่งนะครับผมกระสุนปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรนัดหนึ่งเนี่ยมันจะมีน้ำหนักอยู่ที่เกือบๆประมาณ 40 ปอนด์หรือว่า 17 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งการโหลดลูกกระสุนเข้าไปในรังเพลิงของปืนใหญ่เนี่ยด้วยการใช้กำลังของคนเนี่ยนะครับนัดแรกๆเนี่ยอาจจะยังทำได้รวดเร็วอยู่ แต่พอนัดหลังๆแล้วเนี่ยนะครับผมคนเราเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยล้าเมื่อยกันเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการนะครับผมที่รถถังเนี่ยมีฟีเจอร์ของการยิงเสร็จปุ๊บปากกระบอกปืนจะยกสูงขึ้นเนี่ยมันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพลโหลดกระสุนนั่นเองเพราะลองคิดภาพตามว่าถ้าปากกระบอกปืนมันยกสูงขึ้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องมีองศาที่ต่ำลงเป็นธรรมดาคล้ายๆกับไม้กระดกเนี่ยแหละครับซึ่งพอเวลาด้านของรังเพลิงเนี่ยมันต่ำลงมาองศานะครับผมที่พลบรรจุกระสุนเนี่ยต้องใช้ในการบรรจุลูกกระสุนเข้าไปในรังเพลิงเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับเดียวนะครับผมของที่บรรจุกระสุนทำให้พลบรรจุเนี่ยไม่ต้องยกขึ้นมาเหนือหัวหรือว่าเหนือไหล่ก็คือหยิบจากที่บรรจุแล้วก็ใส่ตรงๆนะครับผมไปยังปืนใหญ่ของรถถังได้เลยนั่นเองซึ่งพอใส่กระสุนเสร็จปุ๊บปิด chamber เรียบร้อยแล้วเนี่ยพลบรรจุกระสุนเนี่ยนะครับผมก็จะกดปุ่มให้ปืนใหญ่ของรถถังเนี่ยมันกลับเข้าสู่องศาตามศูนย์เล็งของมันนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งสำหรับนะครับผมรถถังที่ใช้ autoloader หรือว่าการบรรจุกระสุนอัตโนมัติไม่ต้องมีพลบรรจุกระสุนแล้วเนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นรถถัง K2 ของเกาหลีใต้เนี่ยเมื่อทำการยิงเสร็จแล้วแล้วจะบรรจุกระสุนใหม่เนี่ยแทนที่นะครับผมปากกระบอกปืนเนี่ยจะดันสูงขึ้นสำหรับรถถัง K2 เนี่ยนะครับผมมันจะกดลงมาแทนเพื่อให้ chamber ของตัวปืนใหญ่เนี่ยนะครับผมมันอยู่ในระนาบเดียวกันกับที่บรรจุกระสุนก็แล้วแต่รุ่นแต่อะไรกันไปทีนี้เนี่ยนะครับผมรถถังอย่างตระกูล M1 Abrams เนี่ยทำไมนะครับผมถึงไม่มีการยกปากกระบอกปืนขึ้นเลยล่ะเพราะทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยก็ใช้พลบรรจุกระสุนเหมือนกันสำหรับรถถังรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมด้วยความที่ที่เก็บกระสุนของมันเนี่ยนะครับผมอยู่ในระนาบเดียวกันกับตัวของลำกล้องอยู่แล้วมันจึงไม่มีความจำเป็นนะครับผมที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับผมองศาของ chamber ให้มันต่ำลงพลบรรจุกระสุนเนี่ยก็สามารถย้ายกระสุนเข้าไปใส่ในรังเพลิงได้โดยตรงจึงไม่เป็นปัญหาของรถถังรุ่นนี้นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นประโยชน์ที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายมากๆเลยสำหรับการยกปากกระบอกปืนขึ้นหรือที่คนเข้าใจผิดว่าเป็นการตะเบะของรถถังนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวน่าสนใจอันนี้สำหรับผมเนี่ยมันก็น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างทายถูกกันไหมนะครับถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ